สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูคั่วหมูแดดเดียวค่ะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีพริกกระเทียมค่ะตะไคร้รากผักชีค่ะ1ทัพพีค่ะโขลกให้ละเอียดค่ะแล้วก็จะมีหมูแดดเดียวสับแล้วก็จะ มี ทอดฝาเขียวค่ะ ทอดฝาเขียวน้ำตาลปลายช้อนผงนัวปลายช้อนค่ะ นี่ค่ะมากินน้ำกันได้ค่ะเด้อนี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ น้ำมันหมูใส่กระทะครึ่งทัพพีใส่พริกกระเทียมข่าตะไคร้ รากผักชีค่ะที่โขลกละเอียดที่โขลกหยาบๆด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก็นำมาผัด กุมพันก็ต้องขออภัยนะคะกุมพันลืมเปิดไมค์ค่ะพี่น้อง เมื่อเช้านี้ลืมเปิดไมค์หลายคลิปด้วยค่ะต้องมาอัดเสียงใส่ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆเป็นคลิปโคมพันนะคะโคมพันก็มาพากเสียงใส่อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียวนะคะหมูแดดเดียว สับ คุณครูสำริดสับให้โคมพันเรียบร้อยหมูแดดเดียวที่ทำเมื่อวานค่ะ สับแล้วก็นำมาผัด ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมผักชีก็เก็บมาจากนาเมื่อวานค่ะ ผัดให้หอมๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเลยค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปใส่น้ำตาลใส่ ผงนัวลงไปเลยค่ะ คั่ว ให้ ผสมกับไอ้หมูแดดเดียวเขาด้วยค่ะพี่น้องคุมพันไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะนะเพราะว่าหมูแดดเดียวคุมพันหมักได้รสชาติโอเคแล้วค่ะเดี๋ยวจะเค็มค่ะ จะไม่ใส่เยอะ นี่ค่ะตอนนี้ก็จะคั่วจนหมูสุกอะค่ะพี่น้อง คั่วให้หมูสุก ใส่น้ำลงไปน้ำดื่มสะอาดนะคะ น้ำดื่มสะอาดค่อยๆเหยาะลงไปนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นลักษณะของเมนูคั่วค่ะ แกต้องใส่ลงไปด้วยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะเค็ม นี่ค่ะกุมพันเพิ่มน้ำดื่มสะอาดไป2ทัพพีแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวดูผักก่อนถ้าผักเยอะก็น่าจะได้เพิ่มอีก เราก็ดูตามปริมาณผักของเรา อบไว้ให้หมูสุกค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ตอนนี้ก็ ปิดฝาหม้อไว้อบให้หมูสุกค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะเพราะว่าเป็นหมูแดดเดียวสับ จะสุกไม่ยากค่ะพี่น้องสุกไม่ยากหรอก ใส่ผักลงไป เป็นต้นหอมผักชีของพี่สาวนะคะกุมพันก็ซื้อต่อจากพี่สาว เป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้กับครอบครัว ให้พี่สาวมีรายได้จากการปลูกผักค่ะ นี่ค่ะ เพราะถ้าครูพันไม่ซื้อจากในครอบครัวเรือนของคุณครูพันนะคุณครูพันก็ได้ไปซื้อตลาดอยู่ดีค่ะ เพราะนั้นก็คืออัดยายซื้อขนมยายนะดูแลสมาชิกในครอบครัวให้มีขวัญและกำลังใจ นะปลูกผักส่งขายให้ครูพันเลยค่ะครูพันก็นำมาทำคลิปให้กับ FC ดูค่ะ แล้วก็ทำกินกันในครัวเรือนนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ หอมๆเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ ผัดหมูแดดเดียวใส่ต้นหอมใส่ผักชีหอมค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ หอมเลยพี่น้องในช่วงที่เราผัดเนี่ยหอมมากเลยค่ะ โรยพริก ขี้หนูลงไปค่ะ เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานค่ะพี่น้อง คุมพันก็จะเตรียมพริกขี้หนูไว้โรย น่าจะทุกคลิปนะคะคุมพันชอบใส่พริกขี้หนูโรยหน้า สีสันก็จะสวยงาม โดดเด่นด้วยค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ อบไว้แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง สุกแล้วนี่ค่ะ สุกไม่ยากหรอกค่ะนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ผัดหมูแดดเดียวใส่ต้นหอมใส่ผักชีหอม แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กับข้าวสิข้าวสวยร้อนๆพี่น้องตักราด แซ่บ อร่อยทุกมื้อเลยค่ะ ถ้าเป็นลักษณะหมูแดดเดียวผัดค่ะพี่น้องแซ่บหลาย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะคุณพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ท่านจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านพบกับความโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดกาลค่ะ คุมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อตักเข่ามากินน้ำกันค่ะพี่น้อง ช่องครูอำพันธ์ตุลากันนะคะ ถ่ายทำให้ FC ได้ดูเกี่ยวกับ การทำกับข้าวกับปลาพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องน้ำผักมาจากสวนอยู่นาคุมพันแล้วค่ะอยู่นาพี่สาวน้องสาว ขอบคุณ FC มากๆนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ